เมตตา อมจะไปจิกรกโมโก อมจะไปกิจิกรกโมโก อมจะไปกิเกจิกรกโมโกปจิกรกโมโกจิกรกโป เออ เออ ปล่อยวางโอโหสิกรรม เมตตา ปล่อยวาง เวทนาสงสาร ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากจิต เกิดจากการกระทำของมนุษย์เกิดจากการกระทำของจิตวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวร มันจะเป็นกรรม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 ตามเผ่าพันธุ์กรรมที่ที่จิตของตัวเองและสั่งการการกระทำต่างๆสิ่งต่างๆเกิดขึ้นจากจิตตัวเองการกระทำของตัวเองนั่นแหละคือกรรมที่ผ่านมามันจะเป็นกรรมกรรมที่ที่จะต้องชดใช้เป็นกรรมเป็นเวรที่ปล่อยวางเป็นกรรมที่ต้องอโหสิเป็นกรรมที่จะต้องผ่านอุปสรรคผ่านกรรมผ่านเวรเหล่านี้ไปให้ได้ในชาตินี้มันใกล้เวลาที่จะถึงถึงจุดมัดหมายที่สุดของชีวิตในการดั้นด้นมาถึงวัดป่าภูทับเบิกการกระทำเช่นนี้เป็นเป็นการกระทำของเหล่าบรรดาทวยเทพเทวดาที่ปล่อยวางคือการให้กายสังขารให้กายสังขารรับเวรรับกรรมไม่ได้ได้ให้ทุกเจนเข็นทุกเวทนาอยู่อย่างนี้ตลอดไปมันถึงเวลาถึงที่ถึงที่สุดในชีวิตทุกพระองค์ก็รู้อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้จะคิดปล่อยให้เป็นเป็นวาระกรรมเช่นนี้ตลอดไปกายสังขารต้องตั้งมั่นและรู้หน้าที่ของตัวเองว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นเกิดขึ้นจากการจากกรรมเวรหรือวาระที่จะต้องชดใช้และบุญบารมีที่สะสมไว้เป็นเสบียงบุญคือรับใช้ปู่ดาบสรับใช้พระศาสนารับใช้เขตคำบ้านเมืองของพระคุณเจ้าพระเจ้าอีโตเมืองอาราดาบทแห่งนี้นั่นเองคือมาใช้เวรกรรมในชาตินี้เพื่อสร้างเสริมบุญบารมีและช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายคิดสายยามบริวารลูกหลานที่มาเกิดบำบัดบำบัดเป็นมนุษย์ที่ยังไม่รู้ทางจะต้องชี้ทางส่องแสงสว่างให้ผ่านกายของปู่ผ่านกายของกายสังขารนี้ด้วยปู่ดาบทและปู่ศรีสุโธและปู่อนันตนาคราชปู่ดำแสนจันทราไม่ว่าจะเป็นปู่ศรีสุโธหรือจะเป็นปู่พญาครุฑที่มาผ่านกายสังขารแต่ละพระองค์นั่นแหละคือบุญใหญ่ที่เกิดขึ้นกับกายสังขารที่เป็นลูกเป็นหลานมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติกายสังขารก็เพียงแค่เป็นกายเนื้อที่มาจุติหรือจะไม่เป็นดินน้ำลมไฟที่ที่เกิดมารวมตัวเป็นกายสังขารที่มีจิตมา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 ประทับกายสังขารนี้และกรรมเวรที่ติดตามมานั่นก็คือกรรมที่นัดหมายให้มาเจอมาเจอให้มาชดใช้เวรกรรม กายสังขารนี้แหละที่จะชดใช้เวรกรรมให้ทุกผู้ทุกนามทั้งจิตวิญญาณทั้งมวลมวลมนุษย์มันถึงเวลาที่สุดในชีวิตแล้วนั่นแหละคือการปล่อยวางว่าโอ้นี่เนาะคือกายสังขารที่ที่มารองรับจิตของเราในการทุกขเวทนาและสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าคือบุญบารมีเก่าของเราที่เคยสร้างสมไว้คือปู่ทุกองค์หลวงปู่ทุกองค์ที่มีเมตตาหรือว่าจะเป็นเทพพรหมเทวดาที่เราเคยรับใช้มาคือครูบาอาจารย์วัชรีโตสายานารายวัตารที่ท่านลงมารอคอยอยู่ในการพาทุกคนที่จะพ้นทุกข์พ้นเวรพ้นกรรมคือการชดใช้และการปฏิบัติและรู้เข้าใจในในสิ่งต่างๆที่เกิดมาในชาตินี้ให้รู้แล้วว่าให้รู้รับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรู้แล้วเห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างควรจะปฏิบัติและเชิดชูครูบาอาจารย์วัชรีโตวนีเนาะท่านเป็นห่วงให้ชดใช้เวรกรรมมิฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่เป็นผลต่อการเกิดมาในชาตินี้มันจะตกนรกหมกไหมหรือจะว่าเป็นไปตายในทางเสื่อมไม่ละเมื่อยายามเมื่อลาล้อโลกไปที่จะไม่มีบุญกุศลมีอะไรติดตัวไปเลยหรือจิตจิตจิตของเราไปเลยมันจะเป็นมีแต่กรรมมีแต่เวรที่มีแต่เจ้ากรรมนายเวรคอยรั้งคอยดึงให้ลงไปในทางเสื่อมนี่แหละคือการชดใช้เพื่อจะได้เอาจิตของเราให้ให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมเวรกรรม